สวัสดีครับวันนี้เราจะลองมาเจาะลึกแนวคิดจากบุคคลในประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับ โจโฉนี่เอง ซึ่งหลายบทเรียนจากเขาเนี่ยถึงจะเก่า แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เราอ้างอิงจากวิดีโอช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณนะครับ
ค่ะ ในวิดีโอนี้มีเยอะมากเลยนะคะ ตั้ง 41 ข้อแน่
ใช่ครับเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ลงทั้งหมดนะครับ คือเราจะมากลั่นเอาแก่นๆที่มันแบบเฉียบๆเอาไปใช้ได้จริงในยุคนี้กัน ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะดูว่าหลักคิดพวกนี้เนี่ยจะช่วยเราในโลกยุคใหม่ที่มันซับซ้อนขึ้นทุกวันได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องการลงมือทำการสร้างโอกาส ความอดทน หรือการเป็นผู้นำการเข้าใจคนอะไรพวกนี้ครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยไหมครับ เรื่องการลงมือทำกับการสร้างโอกาสนี้แหละครับ คือในวิดีโอเขาเปรียบว่าชีวิตเหมือนฝัน ความสำเร็จคือการตื่นมาลงมือทำไม่ใช่แบบรอนอนฝันไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็พูดถึงคนฉลาดที่สร้างโอกาส กับคนที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่ที่รอโอกาสอย่างเดียว ตรงนี้ในทางปฏิบัติมันต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือความต่างมันชัดเจนเลยนะคะ อยู่ที่วิธีคิดแล้วก็การกระทำเลย โอกาสเนี่ยมันไม่ได้ลอยมาเองนะคะ ส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่เราเตรียมตัวไว้ก่อน แล้วก็ลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันเกิดขึ้น
อ๋อ เหมือนต้องปูทางไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เหมือนที่เขาว่าเดินทางพันลีก็ต้องเริ่มจากก้าวแรก หรือว่าโอกาสมันมาเร็วไปเร็วมากจริง ๆนะคะ ถ้าเราไม่พร้อมไม่คว้าไว้ก็คือหลุดไปเลย
จริงครับ
เพราะงั้นการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอเนี่ยสำคัญสุดๆเลยค่ะ คือความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากโชคช่วยอย่างเดียว แต่มันคือจังหวะที่ความพร้อมของเรามาเจอกับโอกาสพอดีเป๊ะ
โอ้ชัดเจนเลยครับ การเตรียมพร้อมนี่เอง ซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมกับเรื่องการควบคุมตัวเองด้วยนะครับ อีกประเด็นที่เขาเน้นมากคือเรื่องความอดทนกับการคุมอารมณ์
อืม ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าคนใจร้อนมักจะแพ้ คนอดทนถึงจะชนะ แล้วก็คนที่คุมอารมณ์ได้คือผู้ชนะ ส่วนคนที่โดนอารมณ์คุมคือผู้แพ้ ทำไมเรื่องนี้มันยังแบบโหสำคัญมากๆในยุคที่อะไรๆก็เร็วไปหมดเลยล่ะครับ
ก็เพราะว่าแก่นของการตัดสินใจที่ดีจริง ๆ มันไม่เคยเปลี่ยนไปตามยุคสมัยเลยค่ะ การควบคุมอารมณ์ โดยเฉพาะแบบอารมณ์โกรธหรือความกลัวเนี่ยนะคะ มันสำคัญมากๆ โดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในฐานะผู้นำ
ครับ
เพราะการตัดสินใจอะไรไปตอนที่อารมณ์มันพลุ่งพล่านเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะผิดพลาด นำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้เลย แล้วมันก็เชื่อมไปถึงเรื่องการมองความล้มเหลวด้วยนะคะ
อ๋อ ยังไงครับ
คือคนที่เข้มแข็งจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้เลยนะคะ แต่คือคนที่แบบล้มแล้วลุกได้เรียนรู้จากความผิดพลาดตรงนั้น มองว่ามันเป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบค่ะ การเรียนรู้การปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆ นี่แหละคือความเข้มแข็งที่มันยั่งยืนจริง ๆ
การเรียนรู้จากความผิดพลาด สำคัญจริง ๆ ครับ แล้วพอพูดถึงผู้นำการคุมอารมณ์ก็เป็นแค่ส่วนเดียวนะครับ ยังมีเรื่องการใช้คนการวางแผนด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่เขาบอกว่าต้องใช้คนให้ถูกกับงาน เหมือนช่างเลือกเครื่องมือ หรือต้องรู้จักเขารู้จักเรา มองไกลๆให้เห็นภัยที่มันซ่อนอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องกลยุทธ์นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญอีกเรื่องเลย การรู้จักเลือกจังหวะ เลือกสนามรบที่เหมาะสมเนี่ย บางทีมันสำคัญกว่าการไปไล่ชนะศึกเล็ก ๆ น้อยๆ เป็นร้อยครั้งอีกนะคะ
อ๋อ เลือกศึกใหญ่ที่สำคัญ
ใช่ค่ะ เหมือนที่เขาย้ำเรื่องกองทัพเดินด้วยท้อง การส่งกำลังบำรุง พวกนี้มันสะท้อนว่าชัยชนะมันไม่ใช่แค่เรื่องสู้กันในสนามรบอย่างเดียว แต่มันคือการจัดการภาพรวมทั้งหมด ทรัพยากร สถานการณ์ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การชนะใจคนค่ะ อันนี้มีพลังมากกว่าการใช้กำลังบังคับเยอะมาก
ชนะใจคน
ค่ะ ผู้นำที่เก่งจริง ๆ เนี่ย เลยต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์แบบลึกซึ้งเลย ทั้งด้านดี ด้านที่ไม่ดี คือต้องระวังด้วยว่าใครอาจจะไว้ใจไม่ได้ หรืออาจจะหักหลังเราได้ในยามลำบากอะไรแบบนี้ค่ะ
โห การเข้าใจคนนี่มันซับซ้อนแต่ก็จำเป็นจริง ๆ นะครับ แล้วมีอีกมุมที่ผมว่าน่าสนใจคือ มันดูเหมือนจะขัดขัดกันนิดหน่อยแต่สำคัญมาก คือเรื่องความถ่อมตนครับ
อืม
เขาบอกว่า ยิ่งรู้มาก ยิ่งต้องถ่อมตน เหมือนรวงข้าวที่ยิ่งมีเม็ดเยอะยิ่งโน้มลงต่ำ คนจะเข้าหาผู้นำที่อ่อนน้อมทำไมความถ่อมตนถึงสำคัญล่ะครับสำหรับคนที่อาจจะกำลังไต่เต้ามีอำนาจมากขึ้น
ค่ะ เพราะว่าความถ่อมตนเนี่ยมันเหมือนเป็นประตูไปสู่ปัญญา แล้วก็การได้รับการยอมรับนะคะ มีเปรียบเทียบไว้น่าสนใจว่าความรู้เหมือนดาบ เอาไว้ฟาดฟัน
ครับ
แต่ปัญญาเนี่ยเหมือนโล่เอาไว้ป้องกันตัว คือต้องใช้คู่กัน
ดาบคู่กับโล่
ใช่ค่ะ ความรู้เฉยๆ ถ้ามีเยอะเกินไปอาจจะทำให้เราแข็งกร้าวหรือว่าปิดกั้นตัวเองได้ แต่ปัญญาที่มันมาพร้อมกับความถ่อมตนเนี่ย
อืม
มันจะช่วยให้เรารู้ตัวอยู่เสมอว่า เออเรายังไม่รู้อีกเยอะนะ มันทำให้เราเปิดใจเรียนรู้จากคนอื่น แล้วก็ที่สำคัญคือมันสร้างความไว้วางใจทำให้คนอยากเข้าหาอยากสนับสนุน เหมือนน้ำที่ไหลลงที่ต่างอะค่ะ คนที่ถ่อมตนน่ะมักจะเป็นที่รวมของคนเก่งๆ
โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ สรุปแล้วบทเรียนจากโจโฉที่เราคุยกันวันนี้ ทั้งเรื่องการต้องเป็นฝ่ายเริ่มลงมือสร้างโอกาสเอง ไม่ใช่รอเฉยๆ การควบคุมอารมณ์เพื่อตัดสินใจได้ดีขึ้น และก็เรียนรู้จากความผิดพลาด
ค่ะ
การคิดเชิงกลยุทธ์ที่มองภาพรวม เข้าใจคน แล้วก็พลังของความถ่อมตนในการเปิดรับปัญญา สร้างสัมพันธ์กับคนอื่น ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่นิทานประวัติศาสตร์แล้วนะครับ แต่เป็นหลักการที่แบบเฮ้ยยังเอามาปรับใช้ได้จริง ๆ ในโลกยุคนี้เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ไปคิดต่อกันนะคะ คือในแหล่งข้อมูลเขามีคำเตือนที่แบบน่าสนใจมากว่าอำนาจเหมือนดาบสองคม หรือยศถาบรรดาศักดิ์อาจนำภัยมาให้ แล้วก็ยิ่งอยู่สูง ยิ่งกลัวการตกต่ำคำถามที่น่าคิดก็คือ ในยุคที่ใครๆ ก็อยากประสบความสำเร็จ อยากมีอิทธิพล อยากมีอำนาจเนี่ย ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม เราจะจัดการกับดาบสองคมที่ว่านี้ยังไงดี เราจะใช้อำนาจที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นอำนาจจากตำแหน่ง จากความรู้หรือจาก connection ต่างๆ เนี่ย ในทางที่มันสร้างสรรค์ได้ยังไง โดยที่ไม่ตกเป็นทาสความกลัวว่าจะล้มเหลว หรือกลัวว่าจะสูญเสียมันไป
โอ้โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ชวนคิดมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ นี่อาจจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายไม่แพ้กันเลยนะคะ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จของแต่ละคน